สวัสดีวันพุธสีเขียว วันนี้เปิดร้าน ตื่นตั้งแต่ตี 4:30ส่งแกง แล้วก็มีลูกค้ามาถ่ายเอกสาร แล้วก็ส่งของให้เราแพ็คให้ จัดไปค่ะ มาฝากไว้ได้ เราส่งแกงเสร็จเราก็กลับมาส่งของให้ลูกค้า นี่แพ็คเสร็จแล้ว ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย วันนี้ขายเสื้อได้ด้วย 4 ตัว อันนี้ลูกค้าอยู่โคราชเหมือนกันนะ ถุงเนี้ย อยู่ใกล้ๆกันเลย ขอบคุณลูกค้ารอบที่ 2,800 <laughs> มายังไม่จบมาอีกหนึ่งตัว วันนี้ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 4:30ยันตอนเนี้ยพากย์เสียงเที่ยงอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ดีอาบน้ำเสร็จแล้ว เที่ยงได้อาบน้ำพอดี แพ็คเสร็จแล้วอีกหนึ่งถุง กำลังจะไปอาบน้ำนี่ลูกค้ามาอีก จัดไป อีกหนึ่งกล่อง วันนี้รวม4 กล่อง เรียบร้อย ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย